สี่คู่สี่ลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีกันทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคะแนนทั้งหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราเริ่มไปที่คู่แรกครับสำหรับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองครับเป็นคู่มึนเช่นกันบักครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนกับทางไมน์ศูนย์ห้าครับแน่นอนว่าคู่นี้ที่เจอกันมาครับสามเกมหลังสุดจบกันที่เสมอทั้งสามนัดเลยแต่ถ้ามองฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางกัดบาครับแข่งขันมาหกเกมหลังครับชนะไปถึงสี่เกมครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปแค่ครับเดียวครับแพ้ให้กับทีมอย่างเอาส์บวกนั่นเองครับกับการกับทีมเยือนนะผมอย่างทางไมน์ศูนย์ห้าครับสามเกมหลังสุดชนะมาสามเกมติดครับก็ต้องบอกว่าไมน์ศูนย์ห้าเองก็ฟอร์มไม่ธรรมดาครับและยิ่งในเรื่องของ head to head เนี่ยมันจบกันเสมอทุกนัดเลยครับกระแสก็เปิดมาครับทีมอย่างมึนเช่นกันบักครับที่อยู่ลำดับที่แปดณปัจจุบันนี้ก็เปิดมาเสมอตัวกับไมน์ศูนย์ห้าที่อยู่ลำดับที่สี่ครับแน่นอนว่ากระแสมันก็เปิดมาทรงคู่นี้น่าจะออกเสมอกันเหมือนเดิมครับในเรื่องกระแสมันก็เปิดมาให้ไปที่ทางแบบว่าเสมอส่วนใหญ่ด้วยนะครับผมถามว่าคู่นี้มีโอกาสลุ้นคู่ไหนมากกว่านะผมลุ้นฝั่งไหนมากกว่าผมก็ยังแอบเชียร์ไปที่ทางไมน์ศูนย์ห้าครับจะบุกไปไม่แพ้อย่างน้อยครับถามว่ามีโอกาสเซอร์ไพรส์ถึงชนะไหมก็ต้องพูดตามตรงว่ามีครับเพราะช่วงนี้ฟอร์มของไมน์ครับเกมไปเยือนสองนัดแล้วนะครับผมที่เขาชนะมาสองนัดติดครับชนะอาร์บี ไลป์ซิกด้วยยังไงก็ต้องไมน์ศูนย์ห้าเท่านั้นครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางไมน์ศูนย์ห้าไปได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลกันโชซีเรียอิตาลีครับเป็นคู่กายารี่ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมาอยู่ทางเจนัวครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับจบวันที่เสมอครับแต่แน่นอนว่าการที่กายารี่เล่นในบ้านครับถามว่าฟอร์มดูโดดเด่นไหมห้าเกมหลังสุดครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปถึงสามครับถามว่าเกมในบ้านดูดีไหมก็ห้าเกมหลังสุดชนะสองครับแพ้ไปสามโดยรวมก็ยังดูแย่อยู่เหมือนกันกับแข่งกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางเจนัวครับแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปเพียงแค่หนึ่งเกมครับเสมอสองแพ้ไปสองครับเกมไปเยือนอย่างเดียวครับไม่ชนะใครมาแล้วห้าเกมติดก็ดูมีมาตรฐานที่ย่ำแย่กว่ากันเยอะแล้วก็ต้องบอกว่าทีมเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางกายารี่ครับเวลาเจอทีมระดับเดียวกันหรือทีมไม่แย่กว่าเนี่ยเขาจะมักทำได้ดีเสมอครับเวลาทีมที่เขาแพ้เนี่ยแพ้อย่างลาซิโอนะครับผมอตาลันตานะครับยูเวนตุสอินเตอร์มิลานเนี่ยเจอทีมใหญ่เท่านั้นนะครับผมที่เขาแพ้มาแต่เวลาเจอทีมระดับน้อยๆกว่านะผมหรือว่าแย่กว่าอย่างเลเช่อย่างปาม่าเนี่ยเขาก็ผ่านมาได้ครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านตัวเองกระแสครับก็อาจจะเปิดมาตอนนี้นี่ครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างกากาลีครับก็น่าจะเปิดบ้านชนะไปได้อย่างขาดลอยครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางกายาลีได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางตูลุสครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางโมนาโกครับก็บอลบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองแน่นอนครับว่าคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางโมนาโกครับเปิดบ้านชนะตูลุสไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทีมเยือนนะใครเป็นทีมเยือนก็คือชนะไปนั่นเองนะครับมาดูฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางตูลุสครับแข่งขันมาสองเกมหลังครับชนะทั้งสองเกมเลยโดยการที่ชนะองเช่ถึงสี่ประตูศูนย์ครับชนะเลออาร์มา สี่หนึ่ง และทางโมนาโกเองก็นัดล่าสุดครับก็ชนะแรงมาได้ด้วยสกอร์ สามศูนย์ ครับก็ต้องบอกว่าสองทีมนี้มีในเรื่องของเกมรุกที่มันดีกันทั้งคู่ครับแต่ในเรื่องของเกมมาเยือนของทางโมนาโกก็แอบดูย่ำแย่นะไม่ชนะใครติดต่อกันมาแล้วถึงสิบเกมติดครับสำหรับไปเยือนโดยการที่เสมอไปสี่เกมครับแล้วก็แพ้ไปถึงหกเกมนั่นเองนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของความพร้อมครับทั้งสองทีมนี้ความพร้อมก็ถือว่าดูดีทั้งคู่เนาะแต่ในเรื่องของแสนะปัจจุบันนี้เราก็ต้องบอกว่าทางโมนาโกดีกว่านั่นเองนะครับผมอาจจะไหลลงไปนิดครับแต่ถ้ามองในเรื่องของ ความได้เปรียบเนี่ยก็โมร็อกโกดูเหนือกว่าในเรื่องของชื่อชั้นทีมครับชื่อชั้นนักเตะแต่ในเรื่องของเกมรุกของสองทีมนี้มันไว้ใจได้ทั้งคู่ครับถามว่าคู่นี้น่าเชียร์ทางไหนดีนะผมก็แอบเชียร์สูงยังไงก็ไม่น่าผิดหวังครับด้านนี้ก็ขอมองไปที่ทางสูงคู่ทางโมร็อกโกได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ในค่ำคืนนี้ครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนั่นเองครับเป็นคู่นอริชซิตี้ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดแรกเนี่ยเป็นทางออกฟอร์ดครับเปิดบ้านชนะนอริชไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์นั่นเองแน่นอนทางออกฟอร์ดก็เพิ่งขึ้นชั้นมาครับแต่นอริชช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มย่ำแย่ครับแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปสามและแพ้ไปหนึ่งนั่นเองครับและเกมในบ้านเดียวห้าเกมหลังเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองก็ดูกลางๆเนาะกับการกระทางออกฟอร์ดครับก็ไม่ชนะใครมาแล้วถึงเจ็ดเกมติดนั่นเองครับโดยการที่เสมอไปสามแพ้ไปสี่โดยรวมมีมาตรฐานที่ย่ำแย่มากครับและเกมไปเยือนเดียวเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้วถึงหกเกมติดครับก็ต้องพูดตามตรงว่ามาตรฐานทางนอริชดูดีกว่าอยู่แล้วครับนัดแรกเนี่ยทางนอริชอาจจะบุกไปแพ้ครับแต่วันนี้เขาเล่นในบ้านตัวเองครับและในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับนอริชครับบังคับชนะถึงสองประตูเพื่อได้ยิ้มหวานครับหนึ่งประตูได้เพียงแค่เสมอตัวครับเราก็ต้องมองว่ากระแสของทางนอริชแอบเปิดมาแรงมากๆครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่านอริชวันนี้จะเปิดบ้านชนะได้อย่างแน่นอนครับด้านนี้ก็ขอมองไปที่ทางนอริชซิตี้ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองไปที่ทางไมซูน่าครับตัวที่สองครับให้มองไปที่ทางกายาลี่ครับตัวที่สามครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางสูงโมนาโกครับตัวที่สี่ครับให้มองไปที่ทางนอริชซิตี้นั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอย่าลืมใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ